เป็นหลักคือส่วนใหญ่จะเป็นปลาธรรมชาติมีปลานิลปลาช่อนปลาหมอปลาตะเพียนปลาแรด ก็ดีเยอะก็ดีนี่มันเกิดเอง ปลายี่สก
เลี้ยงไว้ในคลองนี้เลย
นี่ละมันจะรอบแปลงนานี่เลย มาข้างนี้ด้วยทางนี้มันก็ทะลุใต้นี้ทะลุได้ รอบ
ครับ เลี้ยงไว้คือหลายๆพันเลี้ยงไว้ในบ่อเดียว
ใช่ จับที5 โล 10 โลอะไรพวกนี้ ไม่ได้จับทีหมดบ่อเพราะนั้นเราจึงไม่ต้องหาพันธุ์มาปล่อยบ่อยเพราะมันออกลูกมันอยู่ในนั้นเอง
ครับ
นี่คือหน่อไม้ไผ่กิมซุง ปีนี้ตัดตั้งแต่ต้นปีมาเป็นร้อยหน่อแล้วรอยตัดนี่ตอนนี้มันเริ่มโทรมแล้วไอ้เริ่มจะเปลี่ยน จะออกใหม่ไอ้ชุดนี้มันหมดเนี่ยเริ่มแตกใหม่แล้ว
ที่เอาถุงนี้คลุมไว้นี่คือหน่อหรือ
นอ
เป็นหน่อใช่ไหม
เปิดให้ดูครับ
หน่อ
เดี๋ยวตอนนี้มันจะ
ที่เขาเอาไปทำอาหาร
นี่ละนั่นละใช่ใช่อันนี้ว่ามันยังเล็กอยู่อันนี้ยังเปิดตัดไม่ได้นี่ไงเริ่มแล้วพอคุมแล้วมันจะขาวอย่างนี้
ข้าวใช่ไหม ครับ
นี่หนอมเล็ก
อ๋อต้องเอาแกลบมาคลุม
เอาแกบในโรงสีเรามาคุม
แกลบลงสีเราด้วย
เดี๋ยวไปดูข้างในทางโน้นทางโน้นหน่อจะโตๆนะ ถ้าไม่คุมก็ได้ ไม่คุมหน่อแล้วมันจะหน่อมันจะเขียว ถ้าเราไปขายทั้งหน่อเนี่ยถ้าของเราไปขาวๆเนี่ยคนซื้อเขาจะชอบ
อะไรครับที่จาก
ก็เบอร์ไหว้พระไง
ไหว้พระ
เสียบแจ็ค
นี่ดอกอะไร
ดอกเบิร์ด
ดอกเบิร์ด
ดอกเบิร์ด หรือธรรมรักษาอะไรเขาเรียกภาษาไทยเขาเรียกธรรมรักษา ธรรมรักษาพุทธรักษาอย่างนึง พุทธรักษามันจะดอกจะกลีบบางแล้วตัดแป๊บเดียวก็เหี่ยวแล้วเนี่ย เฮลิโคเนีย นี่มันยังไม่เต็มที่เต็มที่มันต้องมี3แฉก เดี๋ยวต้องไปดูดอกจำซีมเพิ่งเริ่มออก
อันนี้ปลูกไว้เพื่อความสวยงามหรือว่าอะไร
เพราะ ปลูกขาย
ปลูกขายด้วย
ดอกละ10 บาทนะขาย
โอ้โห
ไออย่างดอกแรกเมื่อกี้มัน10 ดอกละบาท10 ดอก10 บาทไออย่างนี้ดอกละ10 บาท เนี่ยไปปลายปีแล้วมันจะออกเยอะเพราะว่ามันเพิ่ง ฟื้นจากน้ำท่วมเมื่อตอนน้ำท่วมปีที่แล้วนี่แค่นี้มะม่วงผม70 กว่าต้นเท่าๆนี้เนี่ย
ตรงนี้โดนด้วยเหรอ
โดน
อ๋อ
น้อยหนารอบแปลงนี่200 ต้นตายเรียบมะนาว20 กว่าต้นตายเรียบ ก็เหลือเนี่ยมันก็เพิ่งจะเริ่มฟื้นเนี่ย
ท่วมประมาณเท่าไหร่ครับปีตรงนั้น
นี่ไงประมาณหัวเข่าอ่ะเดี๋ยวมาดูสิ
60 เซน
นี่
อ๋อ
เห็นไหม
รอย
อีต้นเนี้ยมันฟุกไงไม่รู้ไม่ตายเหลือต้นเดียว
ครับ
เนี่ยแค่นี้นี่
ตอนที่ท่วมได้รับความเสียหายเรื่องอะไรบ้างฮะ
ก็ปลาออกหมดต้นไม้ตาย ก็เสียหายแล้วตะคงตะไคร้นี่เรียบร้อยตายหมดเลย กล้วยก็ตาย
แล้วก็เริ่มมาปลูกใหม่
นี่เริ่มปลูกใหม่
ใช้เวลาฟื้นฟูนานเนี่ยครับ
ก็กี่เดือนแล้วล่ะนี่ตั้งแต่มกรา 6-7 เดือนแล้วทีนี้ นี่ดอกนี้10 บาทดู นี่เดี๋ยวเย็นนี้ต้องตัดละ ฮะเฮลิโคเนีย ถ้าเป็นโรงแรมเขาจะมาสั่งซื้อเยอะเวลาเขาจัดงานจัดอะไร ถั่วฝักยาวโหระพากะเพราจริงๆมันเดินไปได้แต่นี่มันอีตรงนั้นทางเข้าน้ำมันท่วมแค่หัวเข่าก็เลยไม่พาไป นี่ก็ขายได้นะพวกนี้ต้องตัดเก็บ
มีสะเดา
สะเดาหักเอายอดอ่อนเนี่ยไปขาย นี่อันนี้ ไม่ครอบมันแต่ว่าอันนี้เราตั้งใจจะเลี้ยงมันไว้ก็เลยไม่ครอบ ไอ้ที่ตัดไปอะขนาดกอเล็กปลูกมาปีที่แล้วปีนี้ตัดไป6 หน่อ1 2 3 4 5 6อีอันนี้เลี้ยงไว้ อันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ตัด หน่อเล็กไม่อยากเลี้ยงมันไว้
อย่างมันออกมาแบบนี้ประมาณกี่เดือนถึงจะตัด
ประมาณ 7-8 วันก็ตัดได้แล้วเนี่ยประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอย่างหนอนเนี่ย สูงแค่นี้ก็ตัดได้แล้วที่ครอบไว้นี่ถ้ามันชนตูดกระสอบนี่ก็ตัดได้แล้ว
มันจะใหญ่ขนาดนี้เลย
ใหญ่ขนาดนี้นะ
โอ้โห
นี่ก็ตัดไปเมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย แล้วก็มาครอบอันนี้ก็ยังเปิดดูได้แต่ว่า
แสดงว่าดินก็อุดมสมบูรณ์ด้วยนะ
ดินสมบูรณ์ เมื่อวานนี้ก็มีเพื่อนจากวังทองหลางวันซืนมาซื้อพันธุ์มา อ้าว นี่เพิ่งครอบ นี่รอยตัดมันแทงออกจากหนอนนี้
ครับ
ออกไปก่อน อาทิตย์หนึ่งอ่ะ
ออกรวงแล้วอ่ะ
ก็จะเกี่ยววันที่18นี่ไง วันนี้วันที่10 12 11หรือ12อ่ะ12สินะ
ครับ
13นะใกล้5 วัน
เขาเรียกอะไรนาหวาน
หน้าวานใช่
นาหวาน ปีหนึ่งทำกี่ครั้ง
2 ครั้ง
สองครั้ง
แต่บางรายเขาทำ3 ครั้งนะของผมเฉพาะของผมผมเอาแค่2 ครั้ง
อย่างน้ำที่ได้นี่คือเป็นน้ำธรรมชาติหรือว่าน้ำจาก
น้ำธรรมชาติน้ำฝนตกมา
บาดาล
เป็นน้ำฝนแล้วเราทำเยอะมาแล้วก็สูบออก ก็เป็นแหล่งน้ำชำระหลังบ้านจะเป็นคลองชลประทาน
อย่างเราเวลาเก็บเกี่ยวนี่คือเราใช้
รถ
รถใช่ไหมครับ แต่เวลาหว่านนี่คือเราก็
ใช้เครื่อง คน
ถ้าใครเดินเข้ามา รั้วตรงนี้คือเหมือนอยากได้อะไรเกี่ยวกับ พืชผลผลิตนี่คือได้เลย
ก็ได้แล้วจะเอาอะไรมันก็ได้ เฉพาะสิ่งที่มันมีในบางอย่าง <laughs> แต่ส่วนใหญ่มันจะมีเรื่องในครัวเราเงี้ยเรื่องกินนะ
ทำไมเราทำเยอะขนาดเนี้ยครับคุณพ่อ
ก็เรามีที่ไงมันถ้าเราไม่ทำแล้วที่มันก็ไม่ได้ไม่เกิดประโยชน์ ถูกไหมแล้วก็เราก็ไม่ทำเรื่องนี้เราก็ต้องไปหางานทำนอกบ้านแล้วจะเอารายได้จากตรงไหนเพราะนั้นเรามีตรงนี้เราควรทำตรงนี้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดกับครอบครัว ใช่ไหมต่อไปกระทั่งลูกทั้งหลาย
เป็นราย ได้หลักที่สร้างรายได้
ได้
เลี้ยงครอบครัวอยู่ได้
ล้วนๆเลยลุงไม่เคยไปรับจ้างใครนอกบ้านเราตั้งแต่ เริ่มทำงานได้มาออกจากโรงเรียนมาก็ทำตอนนี้เรื่องการเกษตรนะ ส่ง ลูกเรียนจบปริญญาตรีหมดทุกคนเนี่ยก็เพราะในสวนในนานี่ทั้งนั้นเลย
อันนี้เอาไว้ขยายไว้ปลูกเองหรือว่า
ไว้ปลูกเองด้วยขายด้วย
ขายด้วย
ขายด้วยใครอยากได้ก็ขาย
เขาเรียกพันธุ์อะไรนะครับ
ไผ่กิมซุง
ไผ่กิมซุง
มาจากประเทศจีนมันจะออกหน่อทั้ง